โอ้ผมโดนด่ายับเลยคุณผู้ชมโอ้น้ำใจจะไหล ผมโดนหาว่าปัว
คอมแพ็ค
ครับ
ดูคอมเล่นเลยครับ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เขาแม็กเล่นฟีฟ่ามากี่ปีเขาเล่นฟีฟ่า
พี่ปิดเสียง stream ผมหน่อยปิดเสียง stream ผมหน่อยปิดเสียง stream ครับพี่เอาเปล่า
ไปแล้วครับผม
โอเคครับ
แล้ว
ผมอายุ10 ขวบครับสวัสดีครับพี่ตูนสวัสดีครับ มันสะท้อนไงพี่เสียงมันสะท้อน
อ๋อครับผมครับ
พี่ศิลาจะแต่งตัวเหมือนผมมาดิ
ไม่ได้แอมคอมแพ็คหรอกฮะ
เข้ามาดูใหม่
เกือบเข้าไม่ทัน
ครับพี่ตูน เขาไม่เคยทันครับพี่อาร์ตี้แต่ก็ทันครับฝากกดติดตาม
จับคู่นานนะคอมแพ็ค
แล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับผม
จับคู่โคตรนานเลย
น่ารักเช่นกันครับพี่กัญญาผม1 ขวบครับผมพี่ไม่ทันเลยเดี๋ยวก็ทันนะครับพี่ก่อน
คอมแพ็คได้ยินไหมพี่ปะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ไมค์พี่มันบั๊กมาก ไมค์พี่โคตรบั๊กเลย
ทำไมอะพี่
เมาส์หลอนอีกเออ
ฮัลโหลครับพี่เบอร์4เปิดไมค์ได้ไหมครับพี่ไดไอวีครับเปิดไมค์ได้ไหม
ไปได้ไปได้
สวัสดีครับ ขอบคุณที่10 ดวงด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ต้องใส่ชุดอะไรละ
donate ด้วยเหรอเขา donate เขา donate เยอะนะ
น้องถอดออกให้หมดโอ้เกินพี่นัทมันก็ไม่สวยเด็
นานๆทีเขาจะ donate ให้นะ
ครับพี่วดน้อยผมไม่โหดหรอกครับ ครับผม stream พี่ delay มากเลยเขาไม่ทันครับ stream คนอื่นเขาก็ delay เหมือนกันนะ stream พี่ก็ delay ครับ stream คนอื่นเขาก็ delay นะถ้า delay มากเกินไปน่าจะทาง Facebook น่าจะผิดปกติแหละ
คนได้ชุดใหม่
มาได้ยิงหัวเด้อเจ้าแล้วน้อง คืออะไรครับพี่แทน
ที่อยู่ในอีโมแพง
วันนี้อยากกินล่อพี่แพนนะคอมครับพี่นิก
ที่อยู่ ในอีโมมาอย่าง
ฮะ
คือแบบเอ๊ะ คือ ไม่ใครตอบเลย
ถ้าไม่อยาก delay ก็ ตอนผมจบเกมก็พี่ก็ออก stream แล้วเข้าใหม่ครับมันถึงจะ ก่อนจะจบเกมอ่ะแล้วพี่ให้แล้วพี่ก็ยังไงอ่ะออก เข้า restream ใหม่อ่ะ restream ใหม่
ออกแล้วเข้าใหม่ครับผม
มันจะไม่ delay ครับ มัน delay อยู่แหละแต่มันจะลดลงครับ ลดลงในการ delay ถ้าเราดูไปนานๆ
คอมแพ็ค
delay มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
คอมแพ็คตั้งดีเอามา
เอาเลยครับ
ตองควงตองควง เอ้ยไม่ใช่ถ้าเอา
อ้าว ครับขอบคุณครับอุ้ยตก พี่ศิลาระวังแหละ โอ้ยเต็มเลย
เอาเอา เอาแต่ไม่
เต็มเลยพี่ผมยังไม่มีปืนโหดเลยโอ้ครับขอบคุณครับ
มีใครเอาหมวกสามไหมเดี๋ยว
พี่ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ผมมีแต่พาร์ทมาด้วย
แปดครับเอ็กแปดคอมแพคครับเอ็กแปด
เอาครับเอา
เอาเมานี่ครับ เห็นไหมผมใจดีจะตาย
โอ้ยครับขอบคุณครับ พี่ระวังนะระวังระวัง
อ้าว อ้าว ประเด็นเข้า ใช่ คอมแพคอยู่เลย
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่งเหรอไอ้บอขาวทางทิศ60ตรงบนเขาอะพี่เห็นเปล่า น็อกแล้วน็อกแล้ว
สวัสดีคนดู20 คนนี้นะครับ สักพักเดี๋ยวก็ไป100เอง เอาไปคู่ <laughs> ใจคู่เลย
คนอื่น delay 5 วิพี่ delay 5 นาทีไม่เคยเข้าทันใช่เหรอครับพี่นัท
ขนาดผมดีเลยผม
delay 5 นาทีเลยเหรอ อันนั้นมันก็ delay นานเกินครับ
ไอ้ปกติมันจะไม่ดีเลยนานนะมันจะดีเลยประมาณ10 วิ 20 วิอะไร มันจะไม่นานขนาดนั้น
ถ้า 5 นาทีทาง Facebook เนี่ยผิดปกติแล้วล่ะ
เอาอีกแล้ว โอ้ยบอมบังเดียหน่อย พี่กำลังปรับผมมาหนึ่ง
ครับผม
โอเคครับผม
ผมไม่มียาสักกล่องเลย
เอายาไหมเอ้ยลืมมันมียา
มีห้ากล่อง
อ๋อไม่เป็นไรครับได้ละได้ละ
กดเลย กดเลยไม่ได้กดเลย
ใครจะเล่น AW บ้างครับ
เลิกนอน ผมไม่เล่น ไม่ผมดีกว่า ขอได้เลย
อย่าเก็บซองควางผมนะแม่
ขอได้เลย
บอดแล้วเปล่า หยอกครับหยอกหยอกหยอก
บางที
เพิ่งเคยมาดูน้องน่ารักค่ะน่ารักเช่นกันค่ะพี่รู้10อย่าพูดร้อย
ไอ้ว่าไป ไอ้ว่าไป เอาไปหัวไม่ ได้อะไรเยอะมาก ได้หัวกะโหลกเยอะไหม
ขอบคุณที่พัดเดือนนี้นะคะพี่ อาชิรวัตร ครับอยากเล่นด้วย ครับเล่นด้วยเล่นด้วยไปตันหน้านะครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ชิวได้เปล่า
ยายยิงไม่ทัน มีคนเล่นสไนด์ มีคนเล่นสไนด์มีคนเล่นสไนด์ คนนี้ครับ โอ้โหมาเป็นตัวเอาเลยเดี๋ยวพี่จอยบอก ร้องผมนะร้องมากูนะ ไอ้ยิงหัวคน แน่ยิงหัวเก่งนะ เก่งนะ ใช่
เฮ้ย
ระวังระวัง
งงงงง
โอ้เดี๋ยว พี่ พอมาเก็บเสียง พอมาเก็บเสียงได้เลย
ขอเก็บเสียงได้แล้วครับ
ยิงใครมันแตก
ไม่พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกผมฝากที่หนึ่งให้ เดี๋ยวพวกผมเอาที่หนึ่งไปฝาก ยังไงพี่ก็ต้องหลอด
หัวนี่นะ
จุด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 ฝากกดติดตามแล้วกดแชร์ผมด้วยนะครับผม
เดี๋ยว
ครับพี่แทน อักตายก็ยิงมาเลยน้องครับ เกินดิเกินเกิน พี่ตอนนี้โคตรตึงเลยพี่ตึงกว่าจ้าเมื่อกี้โอ้โหวงเหลือกระติดตีคนเหลือ18คน พี่ครับมีคนครับพี่
ไม่ตึง
พี่ครับ
ยิงครับคอมแพคเก่งคอมแพคยิงครับ
พี่ครับมีคนครับ
คอมแพคตุยเลยคอมแพคตุย
น็อกหนึ่ง
เอานะทำไมเราซื้อรู้นั่นได้ เอาลง
พี่เดี๋ยวพูดต่อไป
จริง
กระโดดมาก็หัวบุ้มสิครับ
อย่ามายุ่งกับน้องรัก พี่
เอาหลังนี้พี่เหรอ
ไม่ใช่น้อง วางเข้าหลัง
นักแผล หมดแผล อุ้ยหัวทุกตัวยีดเอาเรื่อง
โคร้องมาโคโคร้องมาโคเฮ้ย
น็อก
ตอนไหน มีตัวยิงที่ตัวยิง
น็อกพี่น็อกน็อกน็อก stream ไม่แจ้งอ่ะโอ้ stream ไม่แจ้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันไม่แจ้ง
ไม่เขาให้หยุดกดติดตามแล้ว
พี่มันน็อกแล้วมันแตกมันแตกแล้วพี่มันแตกแล้ว
หยุดกดติดตามแล้วติดตามใหม่ครับผมจะเป็นการที่ดีครับจะได้แจ้งเตือนเวลา
ผมยิงมันไปเมื่อกี้น่ะ พี่เห็นความ
เฮ้ย
โอ้ย
มีตัวบินตัวบินมีตัวบิน เชสเชสเชสตึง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 
พี่ช่วยได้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 พี่ผมอยู่ข้างล่าง พี่ระวังระวังระวัง
อยู่ไหนนะ เขา อยู่เรื่องสะพานนี่มาก่อน
พี่ ผมอยู่ข้างล่างพี่ พี่มีไอ้บอลเปล่า
เขาไหนเขาไหน
ถ้าพี่มีแต่ไอ้บอลตั้งให้ได้นะ
ไหนเขาไหน มันน่าจะเฮ้ยเบอร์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 
พี่มีไอ้บอลไหม
อะไรนะ ไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีเสร็จละ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ขอโทษ
โอ้ไม่เอ้ย ที่หนึ่งอยู่ความหวังกับพวกพี่
เริ่มทนาย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ตุ๋ยนี่ว่ะ ตุ๋ยนี่ว่ะ
ที่หนึ่งอยู่กับพี่แล้วนะพี่ศิลา เหลือพี่คนเดียว ครับพี่แทนไม่เจอน้องแล้วเธอผมตาย
เกิน อาจารย์ทิ้งผมอีก
โอ้เมื่อกี้ปีกผมบังอ่ะผมก็เลยไม่เห็นอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา แล้วผม มาแล้ว
อ๋อ
คือว่า
มาประกาศในด้านมา จบเลย ถ้าประกาศในด้านมันไม่แตก เขานะเอ้ยไม่ใช่เรานะ
ครับพี่แทนจ่ายละ เมื่อกี้ปีกมันบังผมก็เลยไม่เห็นนะ
ความหวังที่หนึ่งอยู่กับเองให้เบอร์สอง
ผมอายุ10 ขวบครับพี่เจ
ได้โอกาสเองเผลอเลยได้โอกาสเองเผลอ เลยเผลอไปเลย
ครับพี่แพร
เขาไม่รู้ไม่นะ
โอ้วงอยู่บนเขาโอ้เกินไป
เอ๊ะ นะ เข้าวงมา เข้าไม่ทัน สวนกันเลย
โคตรเยอะ โอ้โห โอ้โหวงสุดท้ายคนเหลือ5-6 คนเนี่ย โอ้เกิน
ตายวงครับ
อ้าวได้ที่เท่าไหร่วะน่ะ
ผู้ชนะเป็นคอมจ้านะ
ครับขอบคุณที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาเล่นกันใหม่นะครับขอบคุณครับ เอาทำไมไม่กดรับหรอ เขาเลยกันยังเอง ในหมดทั่วไปใช้ปืนกลเบาสังหารศัตรู1 คน
พ่อไอ้ควาย
สวัสดีครับ
ดีแม่มึงอะไอ้เหี้ยเล่นกับพ่อมึงอะ
โอ้โห ทำไมพี่คมจังครับ ทำไมพี่คมจังครับ
อ๋อไม่อ๋อผมไม่ได้โปรนะครับ
อ๋อ
เออพี่เล่นในคอมเหรอครับ
พี่สอนผมหน่อยครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
พี่สอนผมเล่นได้บ้างดีพี่ยิงแม่งโคตร
พี่เลเวล
เอ้ย
คมเลยอะ
42เลเวล42 อัตรายิงกว่า50เลยเหรอครับ
เอ้ยมีอะไร
อ๋อครับ
โตโตพี่มีอะไรจะถาม
ครับ
ส่งเว็บโปรให้มั่งดิ
ผมไม่ได้โปร
ส่งให้หน่อยเออเราคนกันเองรู้น่ะ
ไม่ผมไม่ได้โปผมไม่ได้โปจริงจัง ผมลุกนั่งพี่ผมลุกนั่ง
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
ผมลุกนั่งผมลุกนั่ง
แล้วมึงไม่ได้ลุกนั่งไอ้เหี้ย
ดูแล้วมันเติม
ผมลุกนั่ง
แล้วมัน
โหดเกิน
พี่อยากดูปะล่ะ
เออไม่อยากดูครับยังไม่อยากโดนแบนครับ
ไม่ดูครับ
หาโอ้
ไปเลยครับ
เตะมัน
ครับ
เอาตรงๆนะเนี่ยขนาดต้นบินอะยังโดนหัวตัวคิดดูดิ
ออกไปเลย เตะมันออกเลย
ไม่ผม stream อยู่
ไอเด็กวี stream ควยเลยอะ
เอา
จะตีมช่องไหน
ช่องไหนขอไปดูได้ดิ
เดี๋ยวไปดู
อ๋อถ้าเรียนอินเทอร์เน็ตครับ ถ้าเรียนอินเทอร์เน็ตครับ
อะไรนะ
ถ้าเรืออินเทอร์เน็ตครับโอเคผมไปละ
โอเคครับ
เอ้า บอกผมโปเฉย
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ
ผมไม่ได้ปูผมไม่ได้ปู
ไหนมีคนหาดิ ไหน
ไม่
ถ้าเรือ
เดี๋ยว
หาไม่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 
อินเทอร์เน็ตจริงปะ
ถ้าอะไรเดี๋ยว
ไม่อะ
คุณ
ถ้าเรืออินเทอร์เน็ตใช่นะเว้ย ไม่ใช่โปรนะ
ผมคอมแพคผมคอมแพค
ไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรคนนี้
โอ้จบแล้วบอกโปเฉย
ไม่มีแคนกูว่าไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้มันเป็นรหัสรองพี่อีกรหัสหนึ่งมัน PD คอมแพค
อ่าพี่ไม่ได้โปรไม่ได้โปร
โอ้
เออไม่โปรกัน
อะไรวะร้องโปอ่ะ
ไม่ไม่
โอ้
ไม่ทุกคนก็คิดหมดแหละถ้าเกิดเวล40แล้วยิงแบบเนี้ย
โอเคผมไปแล้วเอ้ยเล่นอีกจัก
โอเคครับ
แต่
โอเคผมไปละ บอกโปเฉยโอ้ยอย่างชอบเลยว่ะ เข้ามาเลยครับ074795 เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับพี่เซียนหนุ่มสวัสดีครับโอ้โหไม่อีกแล้วก็โปเฉย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยอุ้ยยาวยูโอ้แต่ยึดเป็นผมด้วย โอ้ผมโดนด่ายับเลยคุณผู้ชมโอ้น้ำใจจะไหล ผมโดนหาว่าปัว น้ำตาผมไหลเลย
จะเข้ากัน
โอ้ผมน้ำตาไหลเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยโอ้เขาเห่า โอ้โห ด่าโคตรแรงเลยอะ
<laughs>
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมผมไม่ได้โป๊ใช่ไหมผมมีหลักฐาน